ครับ ก็ตอนนี้ก็ให้ควานทิวลงล้างนะครับ สังเกตดูนะครับผมให้ ควานทิวนะครับ สังเกตแล้วก็ล้าง อิปินะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย ก็เราจะเอาไปลงกินน้ำกันนะครับ กินน้ำกินท่า ก็จะไปกินน้ำนะครับที่เราเคยกินนะครับมาถึงถิ่นถึงบ้านของเราแล้วนะครับผม ถึงบ้านกันแล้วมาหน้าขวัญนะ นี่ครับ มาถึงที่หมายถึงที่บ้าน ของเราอย่างปลอดภัยนะครับผม ให้ขันกับลูกพายนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ขันมีกลัวครับ กลัวเจ้าดำนะ <laughs> กลัวเจ้าดำจะวิ่งกัดขานะครับ โอ้โหลงน้ำลึกเลย แล้วน้ำไม่กินเลยเหรอ มากินน้ำบ่ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นบรรยากาศดีน่าจะไม่กินน้ำนะครับผมวันนี้ โอ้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  มีโชว์เดี๋ยวตกน้ำนะครับดู ถูออกแน่คอนทิว ขนาดลงน้ำก็ต้องเช็คกันตลอดนะครับ แม่ขันกับลูกพายนะฮะ ต้องเช็คกันตลอดเลย มาต่อลงไปควันทิวเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาล่างอันนี้มองเพีย ครับ ก็ตอนนี้ก็ให้ควานทิวลงล้างนะครับ สังเกตดูนะครับผมให้ ควานทิวนะครับ สังเกตแล้วก็ล้าง อิปินะครับ อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวควานลายก็ จะพาเข้าหลักให้ ควานพาเข้าหลักที่บ้านนะครับผูกไว้ที่บ้านก่อน ก็รอนะครับ รอแห่วันพรุ่งนี้ออกเดินทางนะครับวันนี้ก็จะไป วันนี้ก็จะมาพบหมอนะครับ ตามที่คุณหมอนัดนะครับผม คุณหมอนัดเอาไว้นะครับตรวจสุขภาพประจำปีนะครับของ ปีหกห้านะครับผม ก็ยัง มีอีกหลายเคสนะครับผม เสร็จจากนี้ไปก็จะพาน้องช้างของเราไปกินอาหารกันต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ ถึงหลักเป็นที่เรียบร้อย ถึงบ้านของเราอย่างปลอดภัยนะครับกลัวไม่ได้กินเนาะโอ้โห โอ้รีบเลยนะครับ ของโปรดนะครับนี่ของโปรด อาหารโปรดของแม่ขันและก็ลูกพายเลยทีเดียวนะครับผมนี่ อือหือ ของโปรดอย่างดีเลย ตอนนี้ก็คุณตาท่านเอาไผ่ที่ท่านปลูกไว้นะครับข้างบ้านนะครับ ก็ ถึงสายไฟนะฮะก็ต้องตัดลงมานะครับเอามาให้กินก่อน ก็รอ อาหาร หญ้าเนเปียแล้วก็ หญ้า กับ สับปะรดนะครับ อือหือ ผิดหูผิดตาขึ้นเลยนะครับมาอยู่ที่บ้านนะครับ ลูกมงคลน้อย เป็นหนุ่มน้อยแล้วนี่ โตแล้วผมโตแล้วนะครับแม่ <laughs> วันนี้ก็มารอคุณหมอนะครับ ตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ วันพรุ่งนี้เราก็ออกเดินทางนะครับ วันพรุ่งนี้ออกเดินทางไปเชือกเดียวครับไปแต่มงคลน้อยนะครับจะขึ้นรถไปกับน้องโพเงินนะครับไปที่จังหวัดยโสธรนะครับอำเภอเลิงนกทาให้แม่ขันอยู่รอที่บ้านอีกเช่นเคยนะฮะรอวันที่ อ่าวันที่ยี่สิบเก้าเสร็จวันที่ สามสิบก็จะได้ ไปพร้อมกันเลยกับลูกพายนะครับ ทั้งแม่ขันและก็ลูกพายนะครับวันที่สามสิบ ขอให้โชคให้หมันอย่างนี้ตลอดปีตลอดไปนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม